แล้วก็ทีมงานนะครับ ทีมงานกัปตันลั่นทุ่งนะครับพี่น้อง ทีมงานปลูกอ้อยเพิ่น ทีมงานคุณภาพนะครับ ก็ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ ครับพี่น้อง ความห่างความถี่นะครับ แล้วแต่เจ้าภาพมักนะครับ ก็จะมัก
ตอนนี้ไอ้มัดก็ได้มาขนอ้อยยามมื้อค่ำ เพราะว่าอ้อยบ่พอ <laughs> ยังบ่พออีก 20 กว่ามัดว่าซั่น
แม่นครับ มันบ่พอครับพี่น้อง
<laughs> เลยได้มาพากันมาขนเอาอีก ฮึบ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้น้องผางกับไอ้มัดก็ออกมาเอาดิน เพื่อไปปลูกผักอยู่บ้าน ออกมาเอาดินอยู่นา แล้วเอาเข้าไปปลูกผักอยู่บ้าน เพราะว่าดินอยู่บ้านมันคือดินแร่ มันบ่อยากงาม ก็เลยต้องออกมาเอาดิน ที่หากะก้นมันออกแล้วก็เอาดินเข้าไปปลูกผัก นี่ คนสิขนดินขึ้นรถก็คือคนนี้ สบายดี
สวัสดีครับ
ไอ้มาดเป็นผู้จัดการให้
เอาดินครับพี่น้อง ปลูกผักครับ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อ
แม่น
ร้านค้า
ซื้อร้านค้าเพิ่นก็มัด 10 บาท 20 บาท
อันใดเขาพอปลูกได้ก็ปลูก
ปีกายนี่หาก็ปลูกกินน้อยเนาะ
แม่น
ปีกายนี่ปลูกผักกาด หอมบั่ว ผักหอม ปีนี้ก็จะปลูกอีก น่าจะปลูกหลายกว่าปีกายนี่อยู่ดอกปีนี้ เพราะว่าจะปลูกอยู่หลังบ้านนี่ ฮึบ
ดินงามเลย
งามทั่วดินอย่างเนี้ย แล้วใส่ปุ๋ยแม่นบ่นี่
ฮะ
ใส่ปุ๋ยแม่นบ่นี่
ก็ดินป่าเก่า
เพราะว่าปลูกมันนั่นอยู่นี่งามแฮงเลย
นี่งามกว่าหมู่
ดินกับดินดำอีกอันนี้นะ
อุ้ย
ปึ๊บ แตกดิ ມີເດັກນ້ອຍແດ່ວ່າຢູ່ຖຽງນາ?
มีอยู่ มันสิเบ็ด
ອໍ
มันสิเบ็ดอยู่นะ
ໃຫ້ນ້ອງຍໍຊ່ວຍກໍໄດ້.
ເບິ່ງ
ນ້ອງຜາງຈະຊ່ວຍອ້າຍມັດ <laughs> ຄົນດຽວຢ້ານລາວເມື່ອຍ. ນ້ອງຍໍໄດ້ຢູ່ກໍບໍ່ເອົາຫຼາຍ.
ບໍ່ ບໍ່ຍໍດອກ.
ຢູ່ບ້ານນ້ອງກໍເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ຮະ?
ຢູ່ບ້ານນ້ອງກໍເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ປູກຫຍັງ?
ເອົາຍໍໄວ້ຊີ້ແຫຼະປູກ.
ໂອ້ ເອົາດິນໄປໃຫ້ທີ່ສວນບໍ່?
ດິນຢູ່ກັບສວນເລີຍແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ຂົນໄປໃສ່ຂະໜາງເດ້. ຢູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຂະໜາງຜັກເດ້.
ເດ້.
ແມ່ນ ບ່ອນໃດດິນດຳກໍຄືຂົນໄປໃສ່ບ່ອນດິນບໍ່ງາມຫັ້ນນະ. ນ້ອງກໍເຮັດຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຕອນນ້ອງຍັງໂສດດອກ.
ເບິ່ງ
<laughs> ນ້ອງກໍເຮັດຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຕອນນັ້ນເຮັດສວນເດ້ ຕອນນັ້ນເນາະ ເຮັດສວນ ເຮັດປູກຜັກອີ່ຫຍັງເດ້. ນ້ອງຫາກໍມາເຊົາປູກຕອນຊ່ວງນ້ອງໄປເຮັດງານຫັ້ນແຫຼະ. ນ້ອງກໍເຊົາປູກ ກໍມີແຕ່ອີ່ແມ່. ປີນີ້ກໍອີ່ແມ່ລາວກໍປູກແລ້ວ ລາວວ່າ.
ປູກແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ລາວໄດ້ຂາຍແລ້ວອີ່ແມ່.
ໄດ້ຂາຍຮອດຜັກບໍ່?
ແມ່ນ ໄດ້ຂາຍຜັກ ຂາຍໝາກນາວ ຂາຍໝາກພິກອີກ. ອີ່ແມ່ລາວປູກແລ້ວເປັນກິນແລ້ວລາວວ່າ. ຢູ່ພີ້ແຫຼະ ກຳລັງຊິເລີ່ມປູກ. ເພາະວ່າຖ້າເຮົາປູກໄວ້ກໍບໍ່ທັນກ່ຽວເຂົ້າ ກໍມັນບໍ່ທັນໝົດຜົນນະ ມັນກໍເປື່ອຍເດ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ອີ່ແມ່ລາວປູກລາວເອົາຜ້າຂັ້ນໄວ້ຫັ້ນນະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ຖືກຝົນ ມັນກໍເລີຍບໍ່ເປື່ອຍ. ລາວກໍປູກບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ປູກພໍໄດ້ກິນນັ້ນແຫຼະ.
ເບິດຝົນແລ້ວລະ.
ລາວກ່ຽວເຂົ້າກ່ອນ ລາວວ່າຈະປູກຫຼາຍວ່າຊັ້ນ.
ປູກສາລີບໍ່ຍາມນີ້? ໂພດ.
ປູກກໍປູກ ອັນເອົາເຂົ້າອອກແລ້ວຈຶ່ງປູກ ປູກບັດເພິ່ນປູກເຮົາ ບ່ອນເຮົາປີກາຍນີ້ນະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງກໍປະມານ 5 ໂມງປາຍແລ້ວ.
5 ໂມງ ແມ່ນ.
5 ໂມງປາຍ 5 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ຄ່ຳແລ້ວ.
ເລີຍ.
ໄດ້ບໍ່? ຜ່ານນີ້ເດ້ ອ້າຍຊິເອົາໃສ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາກະເປົາມາໃຫ້ນ້ອງກໍໄດ້. ເອົາກະເປົາມາໃຫ້ນ້ອງຖືກໍໄດ້.
ดินอยู่นี่เป็นดินทราย อยู่บ้านเฮาผัดดินทรายจะเป็นดินแน่นหน่อยเนาะ ทางหลังบ้านนี่ดินแห้ ปีกายนี่ย่าลาวก็ใส่ฝุ่น
ดินหิน
แต่ดินอยู่นี่น่าจะบ่ใส่ฝุ่นก็งามติ เพราะมันมีแต่ปุ๋ย บ่แม่นพากันได้ปลาบ่ คือเสียงไอ้ปลาดังๆ <laughs> อยู่ใกล้เถียงนาก็จะเป็นไอ้ปลา ลาวสิดเบ็ด ลาวออกมาสิดทุกมื้อทุกมื้อ
บรรยากาศยามแลง
มันที่เฮาปลูกนะมันออกเนาะอ้ายเนาะ มันที่เฮาปลูกนะ ที่เฮาเสียบไว้นะ ออกใบแล้ว
เนี่ย แป๊บเดียว มีฮากแล้วเด้
ป่งหน่อไว้
มีฮากแล้วเด้
ที่เอาหลายแท้มา
เอาประมาณหนึ่ง
เตรียมสองถังแล้ว ให้มัดยังบ่พอ ขุดเอาอีก อยู่หลังบ้านนั้น ที่ว่าจะปลูกมันก็กว้างเด้ เนื้อที่มันหั้นนะ ดินอยู่บ้านน้องผางเลย ส่วนหลายเขาเจ้าจะบ่ใส่ปุ๋ย แบบดินมันงามหั้นนะ เขาเจ้าใส่แต่ฝุ่น อีแม่ลาวใส่แต่ฝุ่นเด้ ลาวบ่ใส่ปุ๋ย
ขี้งัวขี้ควายมันงามตั๊ว
แม่น ใส่ปุ๋ยสารเคมีตั๊ว ลาวบ่ค่อยใส่ มีแต่ใส่ฝุ่นน่ะ ใส่ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัว
งามตั๊ว ไป เอาละ
พอแล้วแม่นบ่
ไป
ไป
เลย เยอะละ
เมื่อยบ่
เมื่อย
เสียงหายใจ
ไป ขึ้นมา
ไป ขึ้นเลยเด้อ
ขึ้นไหม
อึ๊บ
ไป
กลับบ้าน
เรื่องเขา
ตอนนี้เราก็ขนดินมาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัดไปเลย ได้เบิ่งเขา
อากาศเย็นๆน้อยเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นแล้ว หนาวๆแล้ว อยู่บ้านน้องผางเลยหนาวแห้งแล้วอีแม่ว่า อยู่บ้าน แต่อยู่ไทยยังบ่หนาวแห้งมีแต่ตอนเช้าหนาวกับตอนแลงหนาว อยู่บ้านน้องผางก็หนาว
ว่าเขาล่มแล้ว
หนาวแห้ง
อ๋อล่มแล้ว
ข้าวก็เริ่มล่มแล้ว
เอ้ยวะ
เพราะเพิ่นเอาปลา
เรื่องยาวโคตร
อยู่นา
เอาไปเบิ่งเราเขาเบื่อรถกัน
โอเคข้าวก็ล่มแล้วเนาะ ล่มแห้งขนาด ปีนี้สิได้เกี่ยวข้าวล่มกับหญ้าแล้ว
เจ้าขอเจ้าก็ล่มดอก
แม่
ล่มเครื่องนึงบ่ล่มเครื่องนึง
แต่ข้าวเจ้าเองบ่ล่มเด้ข้าวเจ้านะ ล่มแต่ข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเหนียวมันงามแฮงมันก็เลยล่ม ข้าวเหนียวงาม เพิ่นปลูกแล้วว่ะ
ปลูกไว้แล้ว
ปลูกแล้วแม่นบ่
ไปเบิ่งเขาเจ้าทั้งโน่น
ข้าวเจ้า งามแฮง
ปีกายนี่มีแต่หญ้าเนาะ
ปีกายนี่มีแต่หญ้าตัวให้นี่นะให้นี่ก็ให้นั่นนะ เขียวนะเขียวไปบับๆเดี๋ยวปีกาย
นี่เนาะ งามครับ
ปีนี้มีแต่ข้าว มีแต่ข้าวล้วนๆเลยแต่ข้าวเจ้ามันบ่ล่มแต่ข้าวเหนียวทั้งพุ่นนะล่มเบิด
นะครับ ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้ากกมันบ่สูงแฮงเนาะ
เนี่ย
บ่สูงส่ำข้าวเหนียว
ข้าวเจ้ามันเบา เอาเข้าบ้าน
มีแต่ข้าวล้วนๆ
นี่ข้าวเหนียว เจ้าข้าวดำ ข้าวดำสองให้
ข้าวดำมันเกี่ยวง่าย แถวแคมมันนี่น่ะแดงละ
กายไม่ได้ไง
แม่นอัน สองสามให้เลี่ยนกันนี่นะล่มมาแถวว่า
มื้อนี้เขาก็ จ้างคนมาปลูกอ้อยนะครับพี่น้องเขาก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้ว เขาก็ใส่รถ50แรงนะครับรถอีสม นี่ ต้องพางกันอยู่บ้านนะครับ แต่ก็ทีมงานนะครับทีมงานกับตันลั่นทุ่งนะครับพี่น้อง ทีมงานปลูกอ้อยเป็น ทีมงานคุณภาพนะครับ ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องความ ทางความทีนะครับแล้วแต่เจ้าภาพมักนะครับก็จะมัก เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ ลงยูทูบได้บัดเนี่ย <laughs> จอมยุทธ <laughs> จอมยุทธบ้านน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิจ่งร่องไว้ให้รถน้อยเข้านะครับ เขาก็สิได้เก็บหัวร่องแหน่จักหน่อยนะครับ ปลูกเป็นพันธุ์นะครับ เพื่อเขาจะปลูกลงไฮ่นาฝั่งพุ้นไปอีก ภายในปีหน้านะครับ ทางข้างบนเขาก็ปลูกมันนะครับ ปลูกมัน อยู่แถวบ้านเพิ่นก็จ้างไร่ละ 900 นะครับพี่น้อง ค่าปลูก ทางบ้านพี่น้องจ้างไร่ละเท่าใดเนาะ ความห่างความถี่ ข้าวเฮาก็เหลืองแล้วเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ ข้าวเหลืองแล้ว น่าสิช่วงประมาณบ่น่าเกินวันที่ 8 ครับ น่าสิได้เกี่ยว ถึงอาจสิก่อนนั้นก็ได้ เพราะว่าข้าวมันเริ่มเหลืองแล้ว ข้าวเจ้าก็เหลืองคักแล้วครับ ปลาค่อนก็ได้หลายๆ นะครับ <laughs> โอ้ ได้เนาะ ทีมงานเนาะ ทีมงานจอมยุทธ ไปเรื่อยๆ แล้วครับนี่ ใจฮ้อนบ่ได้ครับ การปลูกอ้อย ต้องพาให้เห็นจักเทื่อดอก การปลูกอ้อย เพราะว่าผมออกมาอยู่นำเพิ่นนะครับ เพื่อเพิ่นขาดเหลืออีหยังแล้วก็สิได้เอาให้เพิ่นได้ ต้องพากันอยู่บ้านกับน้องซันว่านะครับ ว่าหยังสิผมก็สิได้มาเก็บนะครับพี่น้อง เอาก็ยำลงร่องก็บ่เป็นหยังนะครับ มันก็ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ย มันก็รถปลูก สมัยตะกี้นี่ คนปลูกสิได้แบกใหญ่เลยครับพี่น้อง แบกใหญ่เขาก็ยกร่องแบกใหญ่ สมัยเป็นเด็กน้อยเฮ็ดจังซี่ ตอนนี้ก็ทันสมัยนะครับ มันก็ใส่รถปลูกเบิดแล้ว ขณะนี้ก็ประมาณเวลา 5 โมงครึ่งนะครับ หรือ 5 โมงแลงบ้านเฮานี่แหละ ตะเว็นก็ตกดินแล้ว อู้ย ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ยามมื้อแลงก็เกี่ยวข้าวหาแมงมันบัดนี้ ซุปีมีอยู่เด้ แต่ปีนี้บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านพ่อเฒ่าผมก็ฝนตกนะครับ พายุเข้านะครับ พายุมาแต่เวียดนาม ก็เกี่ยวข้าวบ่ทันได้ ได้อยู่บ้านนะครับพี่น้อง พายุเข้า เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกรินนะครับ อยู่อุดร อยู่อุดรก็ฝนตกรินๆ นี่ ไปเอาอ้อย
ตอนนี้อ้ายมัดก็ได้มาขนอ้อยยามมื้อค่ำ เพราะว่าอ้อยบ่พอ <laughs> ยังบ่พออีก 20 กว่ามัดว่าซั่น
แม่นครับ อ้อยบ่พอครับพี่น้อง
<laughs> ก็เลยได้มา พากันมาขนเอาอีก ฮึบ
เจ็ด เอาเนาะ เจ็ด ทางนับเด้อ
เจ็ดแล้ววะ
แม่น เอาทางพักมาเป็นหมู่ครับ หามาแย่งไฟให้ โอ้ บ่พอแย่นะครับพี่น้อง อ้อยมันสั่นนะครับ สั่นสั่น
อันนี้มันงามเด้
แม่น
ฮึบ แปด
นะครับ
ใส่หมวกอ่ะมันคาย
แปด เอาจะเข้าฮะ
เขาเจ้าปลูกกลางคืนก็ได้ติอ้าย
แม่น
เก้า 10
10 เนาะ
แม่น ดีแต่เขาเจ้าตัดไว้ให้แล้ว เขาเจ้ามัดไว้ให้อีก เอาแต่ตัวมันยาวๆ งามๆ ก็ได้
บ่พอ มันค่อยป้อนไง 10 เลยบ่ 10 เลยบ่
10 แล้ว ฮึบ ฮึบ
10
10 แล้ว
บ่
แม่น 11 ตัวนี้แหละ สอง
12 เนาะ
แม่น
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20
พอดีเลยตินี่นะ
ฮะ
ยังพอดีเลยตินี่ เอามัดยาวๆ งามๆ ก็ได้
21
ทีแรกอันมัน อ้อยที่เฮาแก่มานะ คิดว่ามันสิพอเนาะ ที่ไหนได้บ่พอ
22 22 23 ได้แล้ว
24
24 มัน โอ้ย ชีวิตคักเนาะ มัดงาม มัด
นั่นตัวเทิงหั่นน่ะ ฮึบ
ไป
พอแม่นว่า 25 มัด ฮะ
พอ
พอป่ะ
พอ
โอเค ไป เอาต่อ เอาต่อ เพราะว่าเผื่อไว้ไหม มันเหลือดีกว่ามันบ่พอเนาะ
เออ
ก็เธอได้มาละ ฮึบ
อ้อยพี่น้องกันนะครับ
แม่น อ้อยอาว น้องผางจะเอิ้นเพิ่นว่าอาว
พี่น้องกันนี่แหละ เอากันง่ายพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง เป็นลูกของย่าแดง เพิ่นก็ไปปลูก ไปปลูกให้ จ้างเพิ่นไปปลูก
นี่แหละถุง ถุงมามัดท้าย
เอ้ย เอาเชือกมาบ่
บ่ เอาถุงมามัดท้ายคือ
คือหยัง โอ้ย มันตกสิวะ
บ่
จังได๋ เวลาคนมาทางหลังสิวะ
เออ เพิ่นเห็น
อ๋อ มันสิบ่ตกมันบ่เนี่ย
บ่
ใช่อยู่ที่หน่อย เอาเสียบเข้าไปอ้อยนะก็ได้ ย่านมันปลิว
เนาะ
แม่น แล้วก็มัด เออ
นี่เพิ่นอยู่กับบ้านนั่นดอกว่า
เพิ่นก็เห็นอยู่ติ เพราะว่าเพิ่นก็มีตารถอยู่ เปิดตารถ
มันขึ้นครับพี่น้อง อันตราย เขาก็อยากแล้ว เขาก็อยากแล้วนะครับ
ไป
เท่าไหร่ครับ ได้ 27 มัดไปเฮา
เดินทางกลับ
โอ้ บรรยากาศในมื้อเช้าครับพี่น้อง เขาก็ปลูกอ้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากมื้อวานนี้เขาไปเอาพันธุ์อ้อยนะครับ กับน้องผาง มื้อนี้เขาก็มาตรวจเช็คเบิ่งนะครับ ว่าอ้อยมันลงดีบ่นะครับ อันใดบ่ลงเขาก็สิเอาจกขุดถมนะครับ เขาก็มาตรวจความเรียบร้อยเบิ่งนะครับ ปลูกก็เป็นแถวงามอยู่นะครับ ข้าวก็เริ่มสิเหลืองแล้วนะครับพี่น้อง ดินก็ซุ่มดีอยู่นะ พอใช้ได้อยู่ อ่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวนะ ไปดูข้าวก่อนเป็นยังไง ข้าว ทางบ้านพี่น้องเกี่ยวข้าวดอฝนตกฮำบ่น้อครับ ฝนที่นี่ก็ตกอยู่ ตกลิ่นๆ นะครับ ก็ฮำ ผู้ใดเฮ็ดข้าวดอฝนก็ตกฮำเพิ่นอยู่ อยู่ทางอุดรบ้านผือนะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องก็เริ่มเรียงแล้วนะครับ ข้าวเริ่มเรียงแล้ว นี่ เรียงแล้ว นี่เป็นข้าวทางโน้นนะครับ เหลืองอร่ามแล้ว โอ้ ข้าวลงโนน บางหม่องก็ล้มแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันหนัก มันหนักฮวง ข้าวนายอาเตียนะครับ ฟังทางคนนะครับ ผมฟังทางพี่ ทางข้างบนก็สิปลูกมันนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ปลูกอ้อย เอ้า พี่น้อง ผมก็สิขอตัวไปกลนร่องมันสามมันก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมคลิปวิดีโอจบนะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง ลงคลิปช้า บางเทื่อก็ยากเวียกยากงานแหละครับ <laughs> อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับผม